สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยนะครับฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP นะฮานอย VIP ของวันที่ 23 ธันวาคม 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวัน จันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกๆคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฮานอย VIP นี้จะออกทุกวันทุกวันนะครับเวลา1 ทุ่มนะ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งนะครับทุกวันทุกวันนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรนะครับ เมื่อวานให้6 7 8ใช่ไหม เป็นเน้นที่7กับ8มันมา6มา6ถ้าเน้นที่6กับ7มันก็จะมา8อีกประมาณนี้แหละ <laughs> พูดง่ายๆว่าให้ไม่แม่นนะประมาณนี้นะครับ จะหาทางอยู่ประมาณนี้ขอเวลาสัก5 ปีนะ5 ปีค่อยมาพบกันใหม่ มาชมวันนี้นะครับเอาให้จะๆเลยวันนี้นะให้มาบนมาล่างเลยนะครับ5 6 7นะครับเน้นที่5กับ6นะ5 1 1 5 6 1 1 6 5 2 2 5 6 2 2 6 5 3 3 5 6 3 3 6 5 4 4 5 6 4 4 6 5 7 7 5 6 7 7 6 5 5 6 6 7 7นะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นชอบไปนำไปใช้นะครับ เน้นที่5แล้วก็มาดูที่5นะ ส่วนนี้นะครับที่เด่นนะ ส่วน เน้นตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้นที่5เราก็ดูส่วนที่5นี่แหละครับ ให้มันเป็นหลักนะครับ ครับ ครับเรียบร้อยแล้วเจ็ดเอานะครับฮานอย VIP ออก1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งนะครับ1 ทุ่มครึ่งนะ เจ็ดเอาเลยครับเจ็ดเลย เสร็จแล้วยังครับเสร็จทันอยู่นะ เวลาอยู่นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ